มีทีมเพาะกายนะครับไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สี่สิบแปด ที่มาเก๊าครับคุณณัฐวัฒน์อินควิธานมีรายงานครับ
การแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ สี่สิบแปด มาเก๊าก็รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ซึ่งครั้งนี้มีชาติเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่าครั้งก่อนถึง ยี่สิบเก้า ชาติเลยทีเดียวครับ
นักกีฬาที่มาแข่งขันทั้งหมดเนี่ยครั้งนี้เนี่ยสี่ร้อยกว่าคนนะฮะจากทั้งหมด สามสิบสี่ รุ่นการแข่งขันในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับภาพรวมครั้งนี้เนี่ยถือว่าทางเจ้าภาพเนี่ยได้ทำการเตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี
ขณะที่นักกีฬาของไทยเรามาแข่งขันทั้งหมด สิบหก คน เรื่องที่น่ากังวลเล็กน้อยตอนนี้ก็คือเรื่องของน้ำหนักตัว ซึ่งนักกีฬาของไทยเราบางคนแทบจะกินอะไรไม่ได้เลยครับในตอนนี้
เกิดว่านักกีฬาที่ไม่ผ่านเกณฑ์การชั่งเนี่ยจะถูกปรับให้ขึ้นไปแข่งในรุ่นที่สูงขึ้นไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นการปรับรุ่นขึ้นไปเนี่ยถือว่านักกีฬาจะเสียเปรียบกับคู่แข่งขันซึ่งรูปร่างต่างๆเนี่ยก็จะมีการ เสียเปรียบในเรื่องของขนาดของรูปร่างต่างๆและกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ย
ในช่วงเรื่องเด็ดเย็นนี้ครับเราจะไปทำความรู้จักกับนักกีฬาหน้าใหม่ที่มาแข่งขันเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกติดตามกันในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้ชยศผู้ศาสตร์ถ่ายภาพณัฐวัฒน์อิงควิธานรายงานจากเขตปกครองพิเศษมาเก๊า